ทักทายพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวลพบุรีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ก่อนหน้านี้โหเรียกว่าได้สนุกสนานกันไปนะ กับการประกวดร้องเพลงรุ่นเยาวชนรอบคัดเลือก จากน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งหมด สิบแปด คนที่สุดแล้ว เราก็ได้น้องที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด สิบ คนนะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง สิบ คน วันพรุ่งนี้ค่ะมาเชียร์กันได้เลยนะ วันพรุ่งนี้น้องๆทั้ง สิบ คนจะต้องมาแข่งขันกัน แล้วต้องมาชิงกันแล้วค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดมูลค่า สามพัน บาทจากงานเจ๊พาชิมเราไป แต่ช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ พื้นที่ด้านหน้าของเราว่างนะคะ มาจับจองกันได้เลย เพราะความบันเทิงความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเปิดด้วยการแสดงแรกที่เรียกเป็นการแสดงที่เป็นสวยงามมากค่ะ เป็นนาฏศิลป์เอ่อนาฏศิลป์ไทย เป็นศาสตร์ในเรื่องของโขนอ่าถ้าหากทุกท่านพร้อมที่จะรับชมกันแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะ และขอเชิญรับชมการแสดง ยักษ์น้อยไอติมกับรักกระทบไม้ค่ะ
เขานั้นก็อยู่อย่างเขา เราก็เราแต่ว่าเขาก็ดี เราก็ได้เลือกที่ดี เราก็มีมีวิธีเอามา เขาบริโภคของเขา เราก็เอามาเลือกโภชนา ถึงเขาจะจืดหนักหนา ก็เติมน้ำปลาพริกดองซะเลย ถึงอกถึงใจพระคุณ บ้านที่เขาอยู่อาศัย เรา apply ให้มาเป็นของเรา แต่เราอบอุ่นกว่าเขา บ้านของเรามีทั้งญาติทั้งยาย ตอนที่เราเจอเจอกันก็ยังทักกันสวัสดีทักทาย พอเราจะจากกันไป ก็ยัง bye bye ให้กันทุกทีถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูนหัวกับผม อันไหนที่เรานิยม ก็ประสงค์ของเราซะเลย ถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูนหัวแม่เอ๋ยวันนี้ก็เอาซะเลย มาละเวยขอลอง ไม่แปลกที่กินอย่างเขานะ ไม่แปลกที่นอนอย่างเขานะ ยังไงก็ยังเป็นเรา เอาอย่างเขาแต่เขาดีกว่า ก็อยู่ที่เราจะใช้นะ ไม่แปลกอะไรหรอกนะนะ โบราณก็ทำกันมาไม่มีปัญหาว่าเป็นของใคร หากว่าตัวเราเองถึงใจ เราก็ใช้ไป เล็กแล้วเล็กลงโลกใบนี้เล็กเล็กลงทุกทีจากที่เคยใหญ่ทั้งเขาทั้งเราก็เลยใกล้ชิด ชิดชิดกันเข้าไปเข้าเข้าไป ของเขาของเรามันก็เท่านั้นก็ยักย้ายให้กันมันประเทศไทยรับรู้ไว้ด้วยกันเถิดวันนี้ฟังให้ดีน้องพี่คงเข้าใจ ถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูลหัวกระผมอันไหนที่เรานิยมก็ประสงค์ของเราซะเลยถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูลหัวแม่เอ๋ยวันนี้ก็เอาซะเลยมาละเวยขอลองสักที ถึงอกถึงใจพระคุณเจ้าพระคุณทูลหัวกระผมอันไหนที่เรานิยมก็ประสงค์ของเราซะเลยถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูลหัวแม่เอ๋ยวันนี้ก็เอาซะเลยมาละเวยขอลองสักที ถึงอกถึงใจพระคุณเจ้าพระคุณทูลหัวกระผมอันไหนที่เรานิยมก็ประสงค์ของเราซะเลยถึงอกถึงใจพระคุณ เจ้าพระคุณทูลหัวแม่เอ๋ยวันนี้ก็เอาซะเลยมาละเวยขอลองสักที ถึงอกถึงใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับยักษ์น้อยไอติมค่ะ โอ้โห เป็นไงขึ้นไปข้างหน้าหน่อยลูก นี่พอถอดหัวโขนออกมา ทุกคนตกใจแล้วเป็นเด็กน้อยตัวแค่นี้เองเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้น้องไอติมนะคะ ได้แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ชื่อเล่นไอติมครับ ชื่อเด็กชายณัฐพันธ์ นิธิกลพัวครับ มาจากหัวหินครับ อยู่โรงเรียนวังไกลกังวลครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ สิบเอ็ด ขวบครับ
นี่คือเด็ก สิบเอ็ด ขวบนะคะ ที่รำโขนได้สวยงามมาก แล้วก็จะเห็นว่าทีมงานของเราค่ะ ถือกล่อง tip box อยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมนะคะ เป็นกำลังใจหรือจะสมทบทุนในส่วนของทุนการศึกษาให้กับน้องไอติม สามารถที่จะหย่อน tip box ลงกล่องกันได้เลย คนละเล็กคนละน้อยนะคะนะคะ นี่จะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องไอติมเป็นเยาวชนที่มีความสามารถมากๆ วันนี้น้องก็มีโอกาสค่ะได้มาโชว์รำโขนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวลพบุรีได้รับชมกันนะคะ และถ้าหากว่าทุกคนอยากจะติดตามน้องไอติม สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างลูก
ช่องทางเพจยักษ์น้อยไอติม เฟซบุ๊กยักษ์น้อยไอติม และ ติ๊กต็อก ยักษ์น้อยไอติมครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจติดตามน้องยักษ์น้อยไอติมของเรากันด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไอติมค่ะ ขอบคุณครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องไอติมได้นะคะ ถ่ายรูปกับน้องไอติมได้เลยนะคะนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องไอติมได้ด้วยนะคะ และช่วงเวลา